ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีลงพื้นที่มอบสุขาลอยน้ำเรือพร้อมมีการจัดตั้งโรงครัวประกอบอาหารช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอบางปลาม้า นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยนางณภัสสรสุวรรณประทีปนายกเหล่ากาชาดและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องลงพื้นที่มอบสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนผู้ประสบภัยพร้อมมีการมอบสุขาลอยน้ำจำนวนสองหลังและมอบถุงยางชีพแก่ผู้สูงอายุที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมบ้านทำให้ต้องออกมาอาศัยที่ศาลาการเปลี่ยนที่หมู่ที่สองตำบลกฤษณาโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะได้ให้หน่วยงานท้องถิ่นเร่งสำรวจความเสียหายและประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือผู้สูงอายุที่บ้านถูกน้ำท่วมหลังน้ำลดโดยเร็วที่สุด จากนั้นค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมคณะได้เดินทางไปยังหมู่ที่เจ็ดตำบลวัดดาวมอบเรือช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจำนวนยี่สิบลำจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติโดยการประสานขอความช่วยเหลือจากเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี ต่อมาค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยคณะได้เดินทางไปยังวัดบางจิกหมู่ที่เจ็ดตำบลวัดโบสถ์เพื่อจัดตั้งโรงครัวประกอบอาหารช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยโดยเมนูอาหารนะคะมีอย่างเช่นอาทิของการเป็นแกงส้มค่ะผักรวมปลาสลิดทอดกุ้งฝอยชุบแป้งทอดไข่เค็มไข่ต้มโดยผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะได้ตำน้ำพริกแกงเทโพและนำอาหารไปมอบให้แก่พี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจต่อไปค่ะ